ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตยืนยันค่ะว่าไม่มีเหตุทำร้ายร่างกายภรรยานักฟุตบอลทีมชาติเยอรมนีในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตตามที่ได้มีข่าวในสื่อโซเชียลค่ะ พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวกรณีที่นางเคที่ฮุมเมลภรรยาสาวของนายมัตยูริอานฮุมเมลวัย 33 ปีกองหลังทีมชาติเยอรมนีค่ะที่ได้มีการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตจึงได้มีการสั่งการให้สถานีตำรวจทุกสถานีในพื้นที่ค่ะรวมทั้ง 0191 เร่งทำการตรวจสอบกรณีที่นางเคที่ภรรยาของนักฟุตบอลทีมชาติเยอรมนีที่มีการระบุนะคะว่าโดนคนร้ายค่ะทำร้ายร่างกายแล้วก็ขโมยโทรศัพท์มือถือโดยในเนื้อหาข่าวนะคะระบุค่ะว่าได้มีการเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 และภรรยาของนักฟุตบอลรายดังกล่าวค่ะก็ได้ไปแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะก็พบนะคะว่าไม่ได้มีการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตแต่อย่างใดเบื้องต้นพบว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่ของหาดนาใต้อำเภอโคกกอยจังหวัดพังงาซึ่งขณะนี้เองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเร่งนะคะในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมไปถึงการลงพื้นที่สืบสวนเพื่อที่จะติดตามจับกุมคนร้ายต่อไปอย่างไรก็ตามการดูแลความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งเข้าไปดูแลให้การช่วยเหลือให้ได้ทันทีค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บังคับบัญชาการภาค 8 และเจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามคดีพร้อมสั่งการให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยตามล่าคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้โดยเร็วค่ะขณะที่พลตำรวจตรีกิตวาริศผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว 3 นำเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุและพูดคุยร่วมกับผู้บริหารโรงแรมพบว่านางเคที่ได้เข้าพักที่โรงแรมอลินตารีสอร์ทแอนด์สปาตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาขณะเกิดเหตุค่ำเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ผู้เสียหายเตรียมตัวเดินทางออกจากประเทศไทยขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่บริเวณชายหาดนาใต้ซึ่งห่างจากห้องพักที่โรงแรมประมาณ 800 เมตรและได้มีชายไม่ทราบชื่อเข้ามาชกต่อยจากด้านหลังบริเวณแขนด้านซ้ายจนตนล้มลงค่ะและก็ได้นำเอาโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone รุ่น 12 Pro Max หนีไปค่ะ จนได้รับบาดเจ็บค่ะ มีรอยช้ำบริเวณแขนซ้ายจำนวน1รอย แต่นักท่องเที่ยวไม่สามารถจดจำรายละเอียดของผู้ก่อเหตุได้ และจะต้องเดินทางกลับประเทศเยอรมนีในเวลาเที่ยงคืนของวันนั้นค่ะ ทั้งนี้นักท่องเที่ยวผู้เสียหายไม่ประสงค์ให้ชื่อของตนปรากฏในสื่อต่างๆในประเทศไทย จึงมอบอำนาจให้ล่ามภาษาไทยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สำหรับที่เกิดเหตุนะคะเป็นชายหาดที่ค่อนข้างที่จะมืด มีแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่หลายจุดค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการปูพรมค้นหาตามแคมป์คนงานหลายจุด เพื่อที่จะค้นหาคนร้าย และคาดว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่อยู่บริเวณตามแคมป์คนงานต่างๆในพื้นที่ พร้อมกับได้มีการประสานเพื่อที่จะขอดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เป็นสิ่งที่
8 ค่ะ
บ้านเรานักท่องเที่ยวมาก็จะมีคนที่จะมาทำให้เกิดความเสียหายก็ต้องตามให้ได้ ก็แบ่งกำลังตามบอกว่าให้ไม่ว่าจะ สำรวจทางกล้อง CCTV หรือดูคนที่ต้องลงโทษคนที่ มีประวัติติดยาคนที่เคยก่อเหตุ ลักษณะนี้ในพื้นที่ แล้วก็ บูรณาการกำลัง แบ่งโซนกันตรวจสอบตรวจค้น ก็เชื่อว่าจะมีความคืบหน้าแล้วก็จะมา แจ้งให้ทราบกัน